สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะติ๊กมาที่นครนายกนะคะ วันนี้มาชมบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ที่ The Mountian เก้า ของเรานะคะ ที่ดินแปลงสวยแปลงนี้ของเรานะคะ ชื่อว่า The Mountian เก้า นะคะ อยู่ท่ามกลางวิวเขาแบบนี้เลยนะคะ วิวเขาโอบล้อมนะคะ ก็แปลงนี้นะคะ การเดินทางนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะลูกค้า ถ้ามาจากองครักษ์นะคะ ก็เลี้ยวตรงแยกจปรนะคะ ตรงสะพานสวยๆที่จะมีธงสีม่วงๆประดับเยอะๆนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ เพียงแค่ประมาณ ห้ากิโลนะคะ ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าเราตรงไปนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนนายร้อยจปรแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงตรงเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงถนนกระบอกน้อยนะคะ มาประมาณห้าร้อยเมตร ก็จะเจอที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ แปลงนี้นะคะสวยมากนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากได้ที่ดินทำเป็นบ้านพักตากอากาศพูลวิลล่านะคะ ที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะลูกค้านะคะ เดี๋ยวติ๊กจะพาชมบริเวณรอบๆนะคะ ก็คือที่ดินของเรานะคะ แบ่งออกเป็นล็อกๆนะคะ ก็ ล็อกหนึ่งนะคะ ก็มีเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ซึ่งเหมาะกับการทำเป็นบ้านพักพูลวิลล่ามากนะคะ จัดสรรได้ลงตัวมากนะคะสำหรับบ้านพักพูลวิลล่านะคะ ในเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ลูกค้า ก็ด้านหลังเห็นไหมคะ จะเป็นวิวเขาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะซื้อที่ดินแปลงนี้เราทำอะไรให้บ้างนะคะ ก็จะถมดินนะคะ เต็มพื้นที่เห็นไหมคะ เหมือนตัวอย่างนะคะ อย่างนั้นนะคะ ค่ะถมดินเต็มพื้นที่อย่างนั้นเลยนะคะ ก็ถมดินอัดบดให้แน่นๆแบบนั้นนะคะ ลูกค้า แล้วก็จัดสวนให้แบบนี้นะคะ ขุดบ่อเป็นรูปหัวใจ เหมือนตรงที่ติ๊กยืนนี้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะจะทำเป็นอ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ เทเรสยื่นออกมาหรือเป็นศาลาหรือเป็นอะไรยื่นลงไปในน้ำในบ่อเราก็ได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เนาะบรรยากาศสวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นถนนเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ก็จะมีรถสัญจรไปมาเนาะก็เป็นพื้นที่ที่ไม่เปลี่ยวนะคะอ่าซื้อที่ดินตรงนี้นะคะ ตอบโจทย์มาก เพราะว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้โรงเรียนนายร้อยจปรนะคะ ลูกค้าก็สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ปลอดภัยสำหรับลูกค้านะคะค่ะ เดี๋ยวติ๊กให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะลูกค้าวิวเขาแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้คือสำนักงานขายของเรานะคะ ก็จะมีศาลาสวยๆแบบนี้ตั้งอยู่นะคะ ค่ะ แปลงนี้นะคะ ราคาขายของเรานะคะอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าก็หนึ่งไร่ก็สี่ล้านบาทนะคะอ่าซึ่งเราทำให้สวยๆเลยพร้อมสมบูรณ์แบบเลยไฟฟ้าประปาเข้าหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ แล้วก็ ข้อดีนะคะ แปลงนี้นะคะ ถนนหน้าแปลงนะคะ ถนนในแปลงนะคะ กว้างถึง สิบ เมตร แล้วเราก็จะลาดยางให้ด้วยนะคะ ลูกค้า คือแบบว่าเป็นถนนที่กว้างมากในแปลงที่ดินอยู่แล้วแบบรู้สึกไม่อึดอัดนะคะ ลูกค้านะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อติ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สาม นะคะ นัดดูนัดชมที่ดินเลยนะคะ และก็ถ้าติดต่อติ๊กมานะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ พร้อมส่วนลด หนึ่งแสน บาทให้ลูกค้าทันทีนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงรีบมาดูมาจองที่ดินกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ